สิ่งที่ น่าตกใจอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นเกาต์เนี่ยค่ะ คือขาขวาเนี่ยแตกขาซ้ายก็จะปวดเรื่องเกาต์นี่มากเลย พอมาสักพักหนึ่งเอ๊ะยาที่เคยทานโรคเกาต์นะคะที่เคยทานอยู่เรื่อยๆก็ไม่ได้ซื้อทาน ลืมไปเลยว่าเป็น ก็จาก Seven Sense Stem Cell เนี่ยค่ะ ที่ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นนะคะแล้วก็เอ็นวินทานด้วย เพราะว่าอาจารย์บอกว่าต้องทานเอ็นวินก่อนนะคะก็ทานเอ็นวิน น้ำหนักก็ลดไปเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบรู้แต่ว่าชุดเนี้ยค่ะตอนนั้นใส่ไม่ได้ค่ะที่เพิ่งไปค้นมาแล้วก็ใส่ได้อาจารย์เลยบอกว่าน้ำหนักลดจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ มีแค่
สวยขึ้นสวย
มีเพื่อนคนที่เห็นน่ะคุณเบ่งนะว่ามาทักเรื่องผิวพรรณเราไหมเพราะตอนแรกเราไม่ใช่แบบนี้
เออหน้าตาสวยขึ้น
เชิญ
หน้าตาดีขึ้น
ก็ ไปทานข้าวกับเพื่อนๆนะคะเสาร์ เมื่อ2 เสาร์ที่แล้วค่ะเขาก็ทักว่าทำไมหน้าตาสดใสขึ้น ก็บอกว่าเนี่ยทาน Seven Sense Stem Cell
มาครั้งแรกไม่สวยค่ะ
นะ
จริงหรือเปล่าคะขอบคุณค่ะค่ะเพื่อนก็ทักว่าทำไมแบบหน้าตาสดใสนะคะหน้าตาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่าทานเนี่ยค่ะทาน Stem Cell เพื่อนก็เลยขอซื้อไป คนละกล่องนะคะแล้วก็ บอกว่าทานแล้วก็ดีเพราะว่าเพื่อนอีกคนนึงแบบมือกำอะค่ะงอเปิดอะไรนะคลายไม่ได้ พอทาน Seven Sense เนี่ยมันก็คลายได้ค่ะ ก็แสดงว่ามันดีจริงก็เลยแบบ ชอบสินค้านะคะว่ามันได้ผลจริงๆอะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเห็นไหมฮะอันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะนี่ของจริงเลยเพราะว่าทำไมต้องเอาของจริงเพราะอยากจะให้รู้ว่าไม่ได้เตรียมกันนี่เรื่องจริงนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าน้ำหนักนะคุณเบ่งลดด้วย นะครับลดด้วย คนที่เป็นโรคเกาต์จำไว้นะกลุ่มโรค เกาต์นะ คนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง มักจะเป็นโรคไต เพราะสาเหตุการเกิดความดันสูงกับโรคไตมีสาเหตุบางอย่างที่คล้ายกัน ยกตัวอย่างคนที่ชอบกินเค็ม นะกินเค็มนี่ความดันไม่ได้นะกินเค็มนี่ไปไม่ได้นะ อาการที่ว่า คุณแม่บอกว่าเป็นเกาต์เกาต์เกิดจากอะไรทำไมเป็นเกาต์ผมทายเลยว่า คุณเหม่งใช้ Seven Sense Stem Cell เข้าไปเนี่ยการทำงานของไตคุณเหม่งดีขึ้น ทำไมเกาต์ถึงหายนะดูนะทำไมเกาต์ถึงหาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีปัญหาเรื่องโรคข้อนะครับ สารสำคัญที่จะกำจัดปัญหาโรคข้อต้นตอนะต้นตอนะ ไม่ใช่แก้ปวดนะไอ้แก้ปวดได้ไอ้แก้ปวดได้ไอ้คิวเพนนะสุดยอดแล้วนะแก้ปวดนะแต่ต้นตอของโรคข้อก็คือสารที่เรียกว่าแอสตาแซนทีน มีอยู่ในนี้ มีอยู่ใน Seven Sense Stem Cell คนที่มีปัญหาเรื่องข้อเยื่อหุ้มข้อข้อต่อต่างๆตรงนี้นะคนที่มีปัญหาเรื่องโรคกระดูก แอสตาแซนทีน นะครับคนที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมกับมะเร็งต่อมลูกหมาก แอสตาแซนทีน คนที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งที่ลิ้นที่ช่องปาก มะเร็งเต้านมแอสตาแซนทีน นี่คือมันแล้วแอสตาแซนทีนนั้นเป็น antioxidant ที่มีฤทธิ์รุนแรงมีฤทธิ์เข้มข้นมากมากกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า เห็นไหม เรากินอันนี้สมมติว่า1เม็ดนะสมมติว่า1เม็ดเท่ากับเรากินวิตามินซี 6,000 เม็ด ประสิทธิภาพ นะเพราะฉะนั้นมันรวมอยู่ใน Seven Sense Stem Cell ในแอสตาแซนทีนนี่ตัวนี้ นะสุดยอดทั้งหมดเนี่ยผมมาเจอ ingredient ของตัว Seven Sense Stem Cell แล้วผมโอ้โห เชื่อไหมผมยิงลวดใจในใจเลย เพราะตัวเองนั้นศึกษาเรื่องนี้ศึกษาไม่ได้ศึกษาเรื่อง Seven Sense Stem Cell แต่ศึกษาเรื่องกระบวนการต่อต้านความชราภาพในระดับเซลล์มาก่อน ศึกษาเรื่องก่อนเนี่ยสารอาหารพวกเนี้ยอยู่ในหมวดของ ยังไม่มี Triple Stem Cell นะสารอาหารพวกเนี้ยอยู่ในหมวดของเป็น anti เขาเรียก aging medicine เวชศาสตร์ต้านความแก่ นะครับ เขียนโดยรอง เลขาธิการอย.เภสัชกรวิโรจน์สุ่มใหญ่ โดนเลยไว้ลงจานแล้วมาบวกตรงนี้ Triple Stem Cell ไปโอ้โหนี่เขาเรียกว่าสิงโตติดปีกในบรรดาอาหารเสริมทั้งหมด ไม่ต้องบินไปที่เยอรมันไม่ต้องบินไปที่อเมริกาไม่ต้องบินไปที่ฝรั่งเศสเพื่อที่จะไปชะลอความแก่ที่นู่น ให้เวลาตัวเองลงทุนเพื่อตัวเองให้ของขวัญตัวเอง โดยการใช้ Seven Sense Stem Cell ติดต่อกันอย่างน้อย6 เดือน จะสามารถชะลอความแก่ได้ประมาณ 5-10 ปี ไว้ดีนะ การที่ว่ารู้ว่าชะลอความแก่ได้ 5-10 ปีนะก็คือการวัดมวลกระดูกความหนาแน่นของมวลกระดูก การวัดการทำงานของเรื่องความจำหรือสมอง สายตา กล้ามเนื้อผิวพรรณ ระดับฮอร์โมนในร่างกาย นะฮะการทำงานของหัวใจ จะเทียบเท่ากับว่าเราเนี่ยย้อนกลับไปอีก 5-10 ปี หรือเอาอย่างง่ายๆเรามีอายุอยู่ตรงนี้ขึ้นมาแต่เมื่อเวลาผ่านไปอีก10 ปีเราก็ยังเป็นแบบนี้อยู่แต่เพื่อนของเราแก่ไปอีก10 ปี นะฮะอันนี้นี่คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นน่ะขอให้ภูมิใจได้ภูมิใจตัวเองได้นะครับเพียงแต่มีข้อห้ามเวลาทานไปเรื่อยๆจนกระทั่งอายุลดมาเหลือ20แล้วห้ามทาน เดี๋ยวมันจะเหลือ10เหลือ5แล้วจะมาคานดูดนมอยู่เนี่ยไม่ได้